คำเตือน คลิปนี้สื่อถึงการทดลองจากพลุและประทัดอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่รุนแรงไปบ้างแต่ทุกคนก็สามารถดูได้นะเด็กที่มีอายุน้อยกว่าสิบสองปีควรใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่เดี๋ยวไปชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่เดอะกายด้วยนะครับ Let's go โอเคครับผมก็ขอสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่กาย Channel อีกตามเช่นเคยนะครับกับทุ่งนาสวยๆนั่นเองนะฮะวันนี้พี่กายก็มีนี่เลยครับผมเจ้าประทัดนี่สามแบบนะฮะสามแบบแท่งใหญ่นะครับไม่ใช่แท่งเล็กผสมมานะนี่คือแท่งใหญ่ที่สุดแต่ละยี่ห้อเลยนะแท่งใหญ่ของเราก็มีต่อ อ่าต่อนะครับแล้วก็กัปตันฮุกแล้วก็ประทัดโจรสลัดนะฮะเราจะมาดูว่าสามยี่ห้อเนี้ยถ้าเราจุดทั้งหมดห้าแท่งพร้อมกันมันจะเป็นยังไงนะฮะโอเคหากเราพร้อมแล้วเราไปเริ่มทดลองกันเลยครับผมชมกันเลย โอเคครับผมอันดับแรกเราจะขอจุดเจ้าประทัดตัวต่อกันนะฮะเห็นไหมครับต่อเจ็ดสิบก้านนะฮะ อ่าต่อพิฆาตเจ็ดสิบก้านนะฮะดูนี่สิโอ้ทุกคน นี่คือประทัดที่ ไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันไม่รุนแรงเท่าไหร่นะแต่ถ้าเด็กเล่นนะครับผม ก็ควรให้ผู้ปกครองคอยนั่งดูนะฮะแม้นก็ให้ผู้ปกครองคอยเล่นด้วย <laughs> โอ้ดูนี่สิทุกคนโอ้โหเยอะมากเลยนะตัวต่อเจ็ดสิบก้านนะครับผม โอเคพี่ก็จะหยิบออกมาสักห้าก้านนะครับหยิบออกมาแล้วเราก็จะโชว์ให้ดูนะฮะ เพราะว่าพี่ไม่ได้หลอกเพราะพี่พูดจริงนะฮะว่าจุดห้าก้านนะครับ อ่าและนี่ก็คือห้าก้านนะฮะเห็นไหม ถ้าเราพร้อมแล้วเราไปเริ่มจุดแล้วเราก็จะโยนกันเลยครับ เอาติดแล้วครับวิ่งเคลื่อนแล้ว โอ้โอ้ โอ้กระเด็นลงน้ำไปเลยครับเมื่อกี้นะ เออเฮ้ยลงน้ำไปเลยครับผม โอเคครับผมไม่รอช้านะฮะ ต่อไปขอเป็นเจ้ากัปตันฮุกมั่งนะเจ้ากัปตันฮุกเนี่ยก็ แม่มันเป็นประทัดที่ยอดฮิตนะฮะยี่ห้อยอดฮิตเขาเล่นกันนะ อ่านี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะ เจ้าประทัดกัปตันฮุกนะฮะเออ เสียงจะดังขนาดไหนเชีย เมื่อกี้ตัวต่อนะฮะจุดลงไปแล้วนกบินว่อนเลยนะ อ่านี่คือกัปตันฮุกนะฮะแท่งสีแดงนะครับผม หัวสีเหลืองนะโอเคหากเราพร้อมแล้วเราก็จะมาจุดเลยครับ อ่า จับตาดูให้ดีนะครับนี่นะนี่นะ เอาติดแล้วเคลี้ยง โอ้ สาววิ่งมาตั้งไกล โอ้ โหวิ่งมาตั้งไกลครับเมื่อกี้นะ โอเคครับเราก็ได้ชมเจ้าประทัดกัปตันฮุกไปแล้วนะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาเล่นนี่เลย กัปตันโรบินไพเรตนะฮะนี่ก็คือโจรสลัดนั่นเองนะฮะ กล่องสีเหลืองๆหน้าตาก็จะประมาณนี้นะฮะมีคำเตือนด้วยนะ ดีนะครับเขาเตือนเราไว้ก่อนเล่นนะ แท่งสีดำหัวสีม่วงครับผมหยิบออกมาห้าเลยฮะหยิบออกมาห้านัดนะครับผม โอเคเรียงเรียงเรียงฮะก่อนจุดนะครับ ถ้าจุดเสร็จแล้วจุดจุดหมดทุกอันแล้วเราก็จะไปดู slow motion กันนะฮะ slow motion รวมกันเลยนะว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ โอเคเห็นไหมครับหัวมันสีม่วงนะ พร้อมแล้วเราก็จะจุดกันเลย ติดหมดแล้ววิ่ง โอ้สุดยอดไปเลยนะทุกคน เมื่อกี้นะสุดยอดไปเลยสุดยอดจริงๆนะครับ โอเคกลับกล้องมาหาพี่ก่อนนะฮะเออ มันก็จะมีเหลือด้วย สามนัดนะครับ โอเคเดี๋ยวจะให้ดูนะฮะสามนัดสามนัด อ่านี่คือประทัดที่เหลือนะครับผมเห็นไหม นี่คือประทัดกัปตันฮุกนะฮะ ที่ไม่แตกนะฮะที่แตกไม่หมดนั่นเอง อ่า เห็นไหมอ่ะอ่า นี่คือประทัดกัปตันฮุกที่แตกไม่หมดนะครับน้องๆนี่เห็นไหม โอเคถ้ามันแตกไม่หมดเราก็จะทำไงครับเราก็จะจุดมันนะแล้วก็จะเขวี้ยงมันไป อ่ะเดี๋ยวพี่หามุมก่อน มุมไหนที่ว่าดูแล้วมันชัดอ่ามุมนี้ชัดนะครับผม อ่าโยนไปไหนดี โยนไปไหนดี โยนไปนู่นดีไหม โยนไปทางนู้นนะ โอเคนะนี่นะเหลือนะครับ ขอจุดอีกทีหนึ่งแล้วเราก็จะไปชม slow motion ทั้งหมดเลยนะ อ่าติดหมดแล้วครับเขวี้ยงไปแล้วตามนัดนะจับตาดู ว้าวว้าว ว้าว โอ้ยสุดยอดไปเลยครับผมเมื่อกี้นะแรงมากเลยนะกัปตันฮุกนี่ก็ไม่น้อยหน้านะครับผมเออมันเป็น ประทัดที่ยอดฮิตสำหรับเด็กๆที่ชอบเล่นกันนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปชมใน slow motion ทั้งหมดเลยครับผมเดี๋ยวพี่จะรวมมาม้วนเดียวจบเลยโอเคไปชมกันเลยครับ เอาติดแล้วครับวิ่งเขวี้ยงแล้ว เอาติดแล้วเขวี้ยง ติดหมดแล้ว โอเค จบคลิปนี้แล้วพี่กายก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ ขอให้มีความสุข สุขสันต์วันปีใหม่ครับผม บ๊ายบาย